โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Fruit Battlegrounds นั่นเองนะครับซึ่งนี้ผมก็จะมารีวิวผลเช่นเคยนะครับ ซึ่งผลที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ก็เป็นผลที่บอกเลยว่าเป็นผลที่ผมชอบมากเลยคือผลน้ำแข็งเองนะครับนะเอาล่ะก่อนที่เราจะมารีวิวกันนะครับนะผู้โค้ดต่างๆเนี่ยผมก็จะแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะครับถ้าใช้ไม่ได้ก็แสดงว่าหมดอายุนะครับนะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะเอาล่ะผลน้ำแข็งก็จะมีอยู่5 skill นะครับนะ skill แรกนะครับ มันต้องกดค้างนะ มันสามารถชาร์จได้4อันนะเป็น4เรียกว่าอะไรวะ3ง่าม3ง่ามนะสามารถชาร์จได้ถึง4เล่มเลยนะชาร์จได้นะครับ แล้วก็ระยะก็ถือว่าไกลใช้ได้นะก็ไม่ได้แย่แต่ว่าต้องใช้เวลาชาร์จหน่อยนะ โอเคแล้วก็ปาไป อ่ะต่อไปใน skill ที่2นะครับ กดค้างได้นะ เป็นหนามนะครับ นี่ ต่อไปใน skill ที่3นะครับต่อไปใน skill ที่3นะครับกดค้างได้นะ นี่เป็นการปล่อยนกออกไปนะครับ ต่อไปใน skill ที่4นะครับ กดค้างได้เหมือนกันนะครับ นี่เป็นแผ่นน้ำแข็งนะ โคตรเท่มันเท่จัดนะต่อไปใน skill นี้ที่เป็นใน skill ผมโคตรชอบนะ Ice Dragon นะครับ โอเคหาที่กว้างๆ นี่มังกรเฮ้ย ที่มันโคตรเท่ แต่ชาร์จโคตรนานเฮ้ยปิ้วแชท โคตรเท่ ต้นไม้โคตรน่าสงสารเลยเอาล่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนนะคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นผลอะไรก็ไปตามด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับทุกคน จุกู